ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแม่ผู้หมวดตีแล้วนะครับผมสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ครับคุณแม่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาเป็นวันที่เรารำลึกถึงผู้หมวดพอดีก็เลยอยากสอบถามคุณแม่นิดนึงครับว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยเวลาผ่านมาถึงทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณหมายถึงว่าตัวคุณแม่เองอะไรเงี้ยครับ
ก็หลังจากที่หมวดเสียชีวิตไปเนาะทุกคนก็ให้ความสำคัญกับหมวดแล้วก็ครอบครัวของหมวดก็คือคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้องชายก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
เขาให้การดูแลให้การสนับสนุนหลายๆอย่าง ซึ่ง หลายๆคนก็ยังนึกถึงเขาอยู่
ครับผม
แต่ถ้าในส่วนของครอบครัวเนี่ยทุกคนก็ไม่เคยลืมเขาระยะเวลาที่ผ่านมา17ปีเราก็จะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ผู้หมวดทุกปี
ครับ
ทำที่บ้านเป็นแบบนี้เป็นประจำการทำบุญเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งเงินที่เป็นบำนาญของเขา
ครับผม
ก็จะได้เอามาอุทิศส่วนกุศลให้เขา แล้วก็อาจจะบริจาคให้กับหน่วยงานต่างๆที่เรามีความประสงค์ที่จะบริจาคไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนสถาบันการศึกษาหรือว่าโรงพยาบาล
ครับผม ก็สิ่งที่ผู้หมวดทำไปก็เพื่อประชาชนเราก็สานต่อเจตจำนงของเขานะครับคุณแม่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็เห็นว่าคุณแม่ทำเป็นตู้กดน้ำให้ชาวบ้านได้กดไปดื่มฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะอันนั้นจะเป็น
เป็นจุดอะไร
มูลนิธิของที่บ้านมีพี่ๆร่วมกัน
อ๋อ ครับผม
ทำเป็นมูลนิธิให้แม่ให้พี่แล้วก็ให้คุณตาพวกเราก็จะช่วยกันแล้วก็จะเป็นผู้ที่ดำเนินการเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟค่าเครื่องกรองน้ำอะไรแล้วก็ให้ชาวบ้านเข้ามาใช้ประโยชน์ฟรี
ครับ ครับผมจริงๆคุณผู้ชมรายการดาราร้องไห้เนี่ยก็จะคุ้นเคยกับผู้หมวดตี้เนี่ยในฐานะมีนักเขียนพี่เอกนะครับที่เอาไปทำเป็นละครแรงบันดาลใจเป็นนิยายอะไรเงี้ยครับผมเพื่อที่ส่งต่อเจตจำนงความกล้าหาญของตำรวจท่านหนึ่งอะไรครับก็คุณผู้ชมเราก็จะคุ้นเคยอยู่แล้วแหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเราก็มาระลึกแล้วมาดูเยี่ยมชมด้วยอะไรครับใช่ผมเองก็เป็นครั้งแรกที่มาเจอคุณแม่ด้วยแล้วก็ได้มาเห็นผู้หมวดตี้ด้วยครับเดี๋ยวจะมีสัมภาษณ์พี่ติวด้วยครับ ใช่สุดท้ายนี้ก่อนจะไปครับคุณแม่อยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะพูดแทนผู้หมวดตลอดพี่เอกก็จะพูดแทนในหนังสือที่เราจะมีหนังสือเกี่ยวกับผู้หมวดที่คุณผู้ชมน่าจะจำได้นะเราก็จะพูดแทนตลอดวันนี้เราอยากจะได้ยินจากคุณแม่เองด้วยนะครับ
ก็คือหมวดเนี่ยเขาจะเป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดินมากแล้วก็เป็นคนที่มีความกตัญญูต่อแผ่นดินอย่างมากเลยนะคะเขาก็ได้รับพระราชทานผ้าเช็ดตัวจากพระพันปีหลวงนะตอนนั้นยังเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถอยู่
ครับผม ครับผม
เขาก็บอกอุ่นทั้งกายอุ่นทั้งใจคือเหมือนกับเขามีความรู้สึกที่ดีตรงนั้นนะคะและในชีวิตเขาเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องว่ากินอะไรก็ไม่อิ่มใจเท่ากินอุดมการณ์
ครับผม
นั้นเขาก็จะมีความภาคภูมิใจของเขาเองว่าเขาได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและแผ่นดินซึ่งรวมถึงว่าทุกคนที่เขาทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและแผ่นดินก็มีความภาคภูมิใจเหมือนกับที่เขาได้ทำด้วยซึ่งคนในครอบครัวก็เหมือนกันก็บอกน้องว่าหมายถึงน้องติวซึ่งเป็นน้องของพี่เต้
ครับผม
ว่าให้ดูตัวอย่างดีๆดีๆของพี่เขาไว้อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีงามก็ให้สานต่อไปซึ่งน้องเขาก็สานต่ออุดมการณ์ของพี่ชายอะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับคุณแม่ หวังว่านะครับผมคุณผู้ชมก็จะมีอุดมการณ์ของตัวเองแล้วก็ทำมันได้อย่างเต็มที่แล้วก็กอดอุดมการณ์ตัวเองไว้ให้ดีที่สุดนะครับวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ทำเต็มที่แล้วมีคนจดจำเราเหมือนผู้หมวดที่มีแฟนคลับนะครับผมเราก็ได้อยู่ในใจของคนไปตลอดเนาะไม่ได้หายไปไหนจริงๆนะครับเนาะ
ใช่ใช่
ถึงแม้ว่าตัวตนจริงๆรูปร่างกายเนี่ยมันไม่ได้อยู่แต่ภาพจำความทรงจำความรู้สึกเนี่ยมันก็อยู่กับคนไปตลอดก็ขอขอบคุณมากคุณแม่
ขอบคุณค่ะ
นะครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ติวต่อนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่ติวนะครับเป็นน้องชายของพี่หมวดตี้นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับพี่ติวสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะฮะก็เมื่อกี้นะครับช่วงเช้าๆเราก็สัมภาษณ์คุณแม่ไปแล้วแล้วก็ได้บรรยากาศทำบุญนะครับร่วมทำบุญระลึกถึงพี่หมวดตี้ไปแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเรามูฟมาอยู่ที่ร้าน
ใช่ครับ ครับร้านเล็กๆครับร้านเล็กๆครับ
เป็นร้านคาเฟ่นะครับของพี่ติวเองนะครับผมมีคาเฟ่บรรยากาศน่ารักมากเดี๋ยว
ใช่ครับ
insert ภาพให้ดูนะครับ ช่วยระบุให้หน่อยว่าบริเวณร้านอยู่แถวไหน
ร้านนี้ครับชื่อร้านว่า Journey Burger นะครับอยู่
Journey Burger
ทับน้ำบางปะหันครับอยู่ไม่ไกลจากสายเอเชียยังไงก็เดี๋ยว search ใน TikTok หรือว่าใน Facebook ดูได้เลยครับ
ใครสมมติวิ่งสายเอเชียขึ้นเหนือ
ใช่ครับ
แวบๆมาได้แบบออกนอกเส้นทางนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่า
ใช่ครับ
บรรยากาศดีต้นไม้เขียวชอุ่มโอ้โห
ใช่
ถ่ายรูปสวยนะครับผมสาวๆวัยรุ่นอะไรก็คือแวะได้นะครับผมทีนี้เนี่ยเมื่อเช้านี้เราสัมภาษณ์กับคุณแม่ไปก็ค่อนข้างที่จะ ผมก็แบบนะ อึดอัดในอกเพราะว่ามัน
อืม ใช่ใช่
บรรยากาศมันก็ความเศร้านิดนึงอะไรครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็คือเราทั้งพี่ติวล่าผมอยากรู้
ครับ
part อื่นๆบ้างของพี่หมวดตี้พี่ติวเอาวีรกรรมแบบก่อนที่จะสอบตำรวจเลย มันต้องมีบ้างผมว่าระดับพี่ผู้หมวดที่แบบโหถึงขั้นแบบว่าใจกล้ากล้าหาญเนี่ยตอนเด็กๆมันต้องมีอะไรแซบซ่าบ้างเนี่ยมีสักหน่อยให้เล่าให้ผมฟังเลยครับ
อืม ก็ เด็กๆเลยนะก็
ครับผม
ถ้าในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นคนอัธยาศัยดีเขาก็จะวิ่งเล่นกับเพื่อนในหมู่บ้านแต่ว่าก็ไม่มีปัญหาชกต่อยอะไรกันเป็นคนสนุกเฮฮาครับ
ครับ
แล้วก็ตอนเรียนพี่เขาอยู่ประถมเขาชวนผมไปหาที่ห้องเรียนเขาเรียนอยู่ป
ครับผม
หนึ่งผมก็เด็กน้อยเขาบอกให้ชวนไปดูสาว
โอ้โหปหนึ่ง ดูสาวนะ
เราก็ไปครับพี่เขาก็นั่งเรียนแล้วก็ไปนั่งเล่นหลังห้องสักพักหนึ่งก็เล่นเสียงดังครูก็บ่น
ครับ
วิตี้เขาว่าเอ้ยเอาน้องมาเสียงดังอะไรอย่างนี้เราก็เล่นไปลื่นล้มปากแตกอีกเราก็เลยบอกว่าเนี่ยก็พี่เขาชวนมา
เอ้า ครับ
ครูเขาก็บ่นมานิดนึงครับ
อ่าพูดแต่แปลกเนาะแบบว่าสามารถที่จะชวนน้องก็คือตอนนั้นพี่ติวไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนั้นแต่ว่า
เรียนครับแต่ว่าเรียนอนุบาลเด็กน้อยเลย
อ๋อแต่ว่ามันสามารถพาไปได้อย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ได้แล้วแกก็ ชอบสนุกอย่างเงี้ยเขาสนุก
แสดงว่าอาจจะมีแบบว่าเป็นคนโปรดของอาจารย์หรือเปล่าก็แบบว่าได้นิดหน่อย
ใช่ ครับแล้วก็พอโตขึ้นก็ผมก็ไปอยู่โรงเรียนประจำอยู่จุฬาภรณ์ลพบุรี
ครับผม
ที่เขาก็ไปเรียนในร้อยตำรวจ
อ๋อตอนนั้นพี่ติวเรียนโรงเรียนตำรวจแล้วครับ
ก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่ก็ คือปกติโรงเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยเขาก็ไม่ให้ออกนอกโรงเรียนหรอก
ใช่ใช่ครับคือมันเหมือนจะเป็นโรงเรียนประจำแบบจ๋าเลยอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ครับแต่วันนี้พอดีว่าผมก็วันหยุดกลับมาบ้านนั่งเล่นเกมยุคนั้นแร็กนาร็อกดังๆ
อ่านาล็อกครับ
ผมก็นั่งเล่นสักพักเฮ้ยพี่กูออนไลน์มาได้ไงวะเนี่ย
อ้าว
<laughs> แกบอกอ๋อพี่ก็แอบเล่นก็ไม่แน่ใจว่าแอบเล่นที่ห้องคอมโรงเรียนหรือว่าแอบปีนรั้วออกไปเพราะว่า
เออ ออกไปข้างนอกอันนี้น่าคิดดูจากความซนๆละ
ผู้ใหญ่ที่โรงเรียนเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าวันดีคืนดีเนี่ยพี่เองอ่ะเอาเรือเนี่ยออกไปพายเล่นอยู่ตรงแม่น้ำข้างๆโรงเรียนที่มีแม่น้ำครับ
ครับ
เอาเรือออกไปพายเล่นก็มีเขาเป็นคนเฮฮาครับ
ฮะแสดงว่า energy
คนสนุก ใช่
พี่ผู้หมวดเยอะเออผมพอนึกภาพออกเลยว่าพี่ผู้หมวดเป็นคนยังไงเพราะว่าจริงๆเราอ่านหนังสือเนี่ยเราพอจะรู้จักพี่บ้างแล้วแหละแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ
มุมเนี้ยอาจจะยังไม่ได้รู้เท่าไหร่นะครับแสดงว่ามันไม่ใช่แบบว่าเพิ่งมาเป็นตำรวจแล้วก็เพิ่งจะมีความกล้าหาญหรือว่ามีความแบบขี้เล่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆเป็นตัวเอง
ใช่ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องความกล้าหาญนะครับผมเล่าให้ฟัง อันนี้ก็ได้ฟังมาจากเพื่อนๆพี่เขาที่เล่าให้ฟังคือสมัยอยู่เรียนในร้อยเนี่ยพี่ผมเขาก็ป่วยบ้างไปผ่าตัดอย่างนี้ก็
ครับผม ครับ
ไม่ค่อยได้ฝึกบ้างบางครั้ง
อ๋อ
ทีนี้เขาอยู่ชมรมไม่แน่ใจว่ายูโดหรือเทควันโด
อ๋อถ้ายูโดเนี่ยมันจะเป็นทุ่มพวกจับทุ่มอะไรเงี้ยแต่ถ้าเทควันโดก็จะเตะกระโดดเตะอะไรประมาณนี้ครับ
ครับจับทุ่ม ครับแล้วก็เหมือนเขามีกีฬาเหมือนกีฬาเหล่าทัพหรือสักอย่างครับ
อ๋อใช่ใช่เหมือนจะเอาแต่ละเรามาแข่งกีฬากัน
เขาก็ แต่ละเหล่าใช่ใช่ ทีนี้แกก็ไปแข่งแล้วบังเอิญว่าไอ้คู่แข่งเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแบบเหมือนตัวท็อปเลยครับตัวเก่งไม่มีใครกล้าลงก็จะมีแต่รุ่นน้องแกไอ้รุ่นน้องแกก็ไม่กล้าลงเพราะรู้ว่าลงไปยังไงก็สู้ไม่ได้
ตัวเต็งตัวเต็งเลยครับ ครับ
พี่ก็เลยฟังว่าก็มีเนี่ยพี่เองอะสมัครใจเอ้ยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวกูไปเองน้องไปมันก็โดนมันก็แพ้อยู่ดีไม่มีใครกล้าไปทั้งที่ตัวแกเองอะแกสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วตัวแกติดเดียวบอก
อ๋อ ก็คือมีน้องที่เก่งกว่าพี่ผู้หมวดแหละแต่ว่าเขารู้ว่าลงไปยังไงก็โดนไอ้นี่เล่นอยู่ดีพี่หมวดอ้าวไม่มีใครไป
ครับ ใช่ ครับแกก็อาสาลงไปก็เรียบร้อยครับโดนเตะปากแตก
ลงเองก็ได้อะ
แต่ก็เพื่อนๆก็ยอมรับว่าแกเป็นคนที่เสียสละและกล้าหาญครับ
นั่นก็จะเป็นมุมอีกมุมหนึ่งของพี่ผู้หมวดนะครับทีนี้เนี่ย ผมอยากรู้ว่าณตอนนั้นเนี่ยได้ข่าวมาว่าพี่ผู้หมวดเนี่ยตอนที่ลงใต้เนี่ยไม่บอกทางครอบครัวหรือคุณแม่เลยก็คือจะมีแค่พี่ติวที่รู้
อืม ใช่ครับ
ครับ
ก็คือยุคนั้นเราก็จะคุยสมัยก่อนพวก MSN พวกคุยแชทสมัยก่อน
บีบี บีบีไหม
BB ยุคนั้นยังไม่มียุคนั้นมาก่อน BB อ่ะใช่
ยังเลยเหรอ ยังไม่ถึงบีบีด้วยนะครับโอ้ โห
แกก็ลงไปแกก็คุยกับผมตลอดนานๆก็โทรมาทีแต่ผมก็เห็นในไดอารี่แล้วแหละว่าน่าจะอยู่ชายแดนในทักที่แหละ
ครับ ครับ
แกก็บอกผมว่าเออติวพี่อะลงไปยะลานะก็ไม่ต้องบอกใครหรอกรู้กันสองคนพอถ้าใครถามก็บอกว่าพี่อยู่แถวเมืองกาญเดินเที่ยวน้ำตกเดินอะไรอยู่ทางกาญจนบุรี
อืม ตอนนั้นคือจบนายร้อยแล้วก็ประจำการสักทีแล้ว
จบนายร้อยแล้วครับ ครับก็จะเลือกลงที่ตำรวจพลร่มตำรวจพลร่มรบพิเศษแล้วเขาก็จะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงครับ
ครับผม อืม ก็คุณผู้ชมน่าจะรู้ว่าย้อนไปกับแบบ10กว่าปีก่อนเนี่ยเกือบ20 ปีเนี่ยแถวนั้นก็ยังแบบว่าเดือดดาลกันอยู่
ครับ ใช่ครับ
ยังเดือดดาลกันอยู่นะครับนั่นแหละฮะนี่ก็อยากจะมารู้จักพี่หมวดตี้ในอีกมุมหนึ่งนะครับผมแล้วก็เหมือนว่าตอนนี้พี่ติวเองก็รับราชการด้วยตำรวจ
ก็รับราชการต่อจากพี่ตี้ครับก็
ครับ
ยังรับราชการอยู่ครับ
นะครับใครที่เคยอ่านหนังสือนะครับหรือว่าเคยดูละคร Movies เนี่ยย้ำอีกทีนึงแล้วกันนะครับ Movies เนี่ยเป็นนวนิยายที่ถูกเขียนขึ้นมาแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากพี่ตี้เองเลยนะครับตัวละครนั้นแล้วก็ทำเป็นละครแล้วก็ทำเป็นหนังสือนะครับแจกจ่ายจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็น
ครับ
part ในชีวิตจริงนะครับผมที่เบื้องหลังของครอบครัวนะครับของตัวละครตอนนั้นก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับใครอยากมาที่นี่นะครับก็มาแวะมาได้
อืม ใช่ครับ
มีอะไรเด็ดๆไหมที่นี่
ที่นี่จะเป็นเบอร์เกอร์ครับเบอร์เกอร์ homemade แล้วก็เครื่องดื่มกาแฟครับ
อ้าว เบอร์เกอร์มีอะไรกับไก่หมูเนื้อ
ก็ที่นี่จะเป็นหมูกับเนื้อครับทำเองครับผมทำเองหมดเลย
หมูกับเนื้อสองอย่าง นี่ทำโดยพี่ติวนะครับ
นะฮะแต่ ทำเสาร์อาทิตย์นะครับวันธรรมดาทำงานนะครับ
อ๋อแสดงว่าเบอร์เกอร์เนี่ยจะมีเป็นเมนูพิเศษสำหรับเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ก็คือร้านจะเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ครับเพราะว่าวันธรรมดาทำงานอยู่ครับ
อ๋อ โอเคฮะ
เป็นงานอดิเรกครับ
งานอดิเรกผมไม่น่าจะอดิเรกนะผมดูจากระยะ
<laughs> ความสุข ครับอันนี้ความสุขครับ
อันนี้จะอดิเรกอย่างนี้เลยนะอันนี้นะครับผมก็ฝาก
<laughs>
EP นี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าพี่ผู้หมวดเนี่ยก็เป็นวีรชนคนหนึ่งเลยนะครับที่ผู้คนน่าจำกันได้ดีวันนี้ก็พามาดูบรรยากาศพามาดูความเป็นกันเองบ้างนิดหน่อยเพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชมก็จะได้ยินจากปากคนอื่น
ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วก็จากการอ่านนิยายบ้างหรือว่าดูจากละครบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม ใช่
เรายังไม่รู้ว่า part จริงๆเนี่ยเวลาหนังที่สร้างจากเรื่องจริงเนี่ยมันก็จะมีกิมมิคอื่นๆอยู่ด้วยที่อาจจะไม่ได้แบบว่าผู้คนอาจจะไม่รู้นะครับวันนี้ก็แบบว่ามานำเรื่องราวมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงนะครับผม
อืม ใช่ครับ อืม
ก็ขอบคุณพี่ติวมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวขอไม่รบกวนแล้วลูกค้าตอนนี้ลูกค้าเยอะมากนะครับเยอะมากจริงๆนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้มีสาระเหมือนแบบว่าคลิปวันก่อนนะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องราวเล็กๆละกันนะครับที่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับผมเพราะว่าเราเองก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมงานรำลึกถึงวีรบุรุษท่านหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็คือพี่หมวดตี้นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด
ได้ครับ <laughs> ครับพี่
Subscribe ให้รายการแล้วก็เป็นกำลังใจให้รายการดาราร้องไห้ของเราด้วยนะครับผมเช่นเคยนะฮะวันนี้ขอบคุณสถานที่นะครับ Johnny Burger นะครับผมใครอยากมานะครับลองปักหมุดได้นะครับอยู่เส้นเอเชียเนาะแวะเข้ามานิดเดียวเองนะครับบรรยากาศดีนะครับผมร้านตกแต่งน่ารักมากๆเลยนะครับ และก็ก่อนจะจากกันไปเช่นเคยครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่สนับสนุนรายการมาตลอดนะครับผมท่านแรกนะครับคุณอาวีนาอุปัทยา ท่านที่2คุณอมรรัตน์สุรัตนวานิช MK Suki และ IT Solution ครับวันนี้ผม potterchayapol ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ